โอเคไปเรื่อยๆครับผม หุย เป็นล้านแล้วไหมเนี่ย หุยหุยหุยทุกคน อะไรเนี่ยอะไรกันอะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ohbigz Channel นั่นเองนะครับผมและวันนี้ผมมีเกมใหม่จะมาแนะนำกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันยังเป็น closed beta อยู่แต่ใน Steam อ่ะมีคนบอกให้ผมมาลองมารีวิวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยวันนี้ผมก็เลยจัดให้นะฮะนั่นคือเกม Hitman Reborn นั่นเองนะฮะโดยเจ้าเกมนี้เนี่ยจะทำมาจากอนิเมะชื่อดังนะฮะ Reborn เกี่ยวกับพวกมาเฟียครอบครัววองโกเล่นู่นนี่นั่นต่างๆก็ถือว่าเป็นอนิเมะชื่อดังอีกหนึ่งเรื่องของญี่ปุ่นนั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวพวกระบบเกมต่างๆ gameplay แล้วก็สุ่มกาชาตอนท้ายคลิปแล้วกันเนอะมาเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะฮะหุ้ยอะไรเนี่ยหมุนวงล้อประจำวันเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อยอันนี้คืออะไรวะ อุ้ยได้การ์ดกาชาด้วยทุกคนจากวงล้อนะฮะโอเคแล้วก็นี่ก็คือหน้าต่าง interface นู่นนี่นั่นต่างๆนั่นเองนะฮะโดยภายในเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เราจะต้องทำการสะสมตัวละครนี่ตอนนี้ผมมี3ตัวละครอยู่ยังไม่ได้สุ่มกาชาเพิ่มเลยโดยตัวละครเยอะๆเนี่ยเราสามารถเอาไปลงด่านต่างๆได้อันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะฮะก็คืออิงตามอนิเมะเลยมี cutscene ให้ดูมีเสียงพากย์ตัวละครด้วยแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโหมดสำรวจก็คือโหมดตะลุยเนื้อเรื่องหลักของเกมนี้เนี่ยแหละมาเดี๋ยวผมเข้าสักด่านละกันแล้วก็ระบบ Energy ของเกมนี้เนี่ยจะใช้เป็นข้าวปั้นถ้าจะลงด่านนี้ต้องใช้6ข้าวปั้นนะฮะมาลุย แล้วก็เกมนี้เนี่ยตัวละครต่างๆที่เราสามารถสุ่มกาชามาได้เนี่ยเราก็จะเอามาลงจัดทีมจัด combo ไม่ว่าจะสู้กับมอนในด่านหรือว่าจะสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองเนี่ยแหละมาเดี๋ยวเรากดลุยเลยกันตอนนี้ผมมี2ตัวละครอยู่ยังไม่ได้สุ่มกาชาเพิ่มเลยก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันในคลิปนี้เนี่ยแหละถ้าเสียงดังไปขออภัยนะทุกคนโอเคโดยเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว action 2D นะครับผมนี่ตบตีไป มี skill นี่ skill อลังการด้วย เอ้ยโดนไปดีแล้วมันจะมีพวก combo ต่างๆนะมีแบบ wall combo air combo ด้วย เนี่ยศัตรูลอยกลางอากาศเราก็สามารถ combo ต่อได้นะฮะอะไรประมาณนี้ ไอสมาชิกทีมที่เราจัดมาเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนตัวออกมาเล่นได้ อะไรประมาณนี้ โอ้โหแม่งไม่โดนอะไรเลยโอเคไปต่อนะฮะมีท่าไม่ตรงท่าไม่ตายเยอะแยะเต็มไปหมด สามารถใส่อุปกรณ์สวมใส่ได้สามารถเลือก ปรับ skill ได้นะฮะ skill ก็สามารถอัพได้ด้วยนะทุกคนมอนเยอะๆมันต้องเจอท่าแช่แข็งไป แช่แข็งไป อย่างนั้น เนี่ยตอนที่ศัตรูแบบนอนอยู่บนพื้นหรือว่ากำลังลอยอยู่บนกลางอากาศเราก็สามารถแบบ combo ต่อได้ โดนไปดีมันคล้ายๆเกมอะไรนะเกมวันพีซอะที่มันแบบต่อสู้กับตัวละครเยอะๆfeel ประมาณนั้นเลยทุกคน คือยิ่งศัตรูเยอะๆแม่งโอ้โหมือถือค้างเลยเมื่อกี้นะฮะ โคตรสะใจเฮ้ยถ้าไม่ตายมาแล้ว ถ้าไม่ตาย มาแล้วถ้าไม่ตายไหนของพระเอกมายังอีคุโซเอ้ยแล้วมันสามารถเปลี่ยนเสียงเวลาพูดต่างๆได้นะเวลาแบบใช้ skill นู่นนี่นั่นต่างๆเนี่ยเราสามารถอัดเสียงเราลงไปได้ เดี๋ยวผมทำให้ดูโหตีกันโคตรนานเลย <laughs> ด่านหนึ่งมันเยอะนะฮะเฮ้ยถ้าไม่ตายมาแล้วถ้าไม่ตายมาแล้ว มาแล้วยังไงซิ เหยียดเข้ถ้าไม่ตายพระเอกโคตรเท่เท่กว่าไอตัวที่2เยอะเลยพี่ทำไมลุกกระจอกมันเยอะจังวะเดี๋ยวผมเร่งเลยแล้วกันนะทุกคนมันเริ่มยาวแล้ว โอเคเรียบร้อยครับผมหลังจากที่เราชนะเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลนะครับผมเอาไว้อัพตัวละครนู่นนี่นั่นต่างๆได้ EP ตัวละครด้วย gameplay ก็ราวๆประมาณเมื่อกี้เลยครับผมแล้วก็มันจะมีพวกด่านตะลุยเนื้อเรื่องที่เป็นเมื่อกี้แล้วก็มันจะมีพวกแบบล่าบอสไอ้ล่าบอสน่าจะยังไม่เปิดเข้าร่วมทีมท้าทายยังไม่เปิดจริงด้วยทุกคนมันเปิดเป็นช่วงเวลานะฮะเปิดตอน1ทุ่มถึง2ทุ่มแล้วก็ไอ้พวกโหมดทดสอบเนี่ยมันจะจับคู่ครับผมมันจะจับคู่คนที่แบบเล่นอยู่เนี่ยมาลงกับเราลงเพื่อฟาร์มทรัพยากรต่างๆเนี่ยแหละเนี่ยโหมดมันมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะฮะแต่ส่วนมาก gameplay ก็คือเหมือนเมื่อกี้แหละก็คือ Action 2D นี่มีตีกับคนด้วยโหมด Arena นะฮะเราก็สามารถไปตบตีกับทีมฝั่งคู่ต่อสู้ได้คู่ต่อสู้จะเป็น AI นะไม่ใช่แบบ Real Time แล้วก็ในหน้าต่างตัวละครเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยเดี๋ยวผมไหนดูซิอันนี้เป็นแบบเวอร์ชั่นภาพอนิเมะส่วนอันนี้เป็นเวอร์ชั่นภาพในเกมเวลาเราเอาเข้าไปใช้ในเกมนะฮะก็คือถ้าใครแบบอวยตัวไหนชอบตัวไหนเนี่ยก็สามารถเอามาหมุนโชว์เล่นได้แล้วมันก็จะมี costume ด้วยนี่มีแฟชั่นนะซึนะรู้สึกว่าจะยังไม่มี costume หรอวะแถมเป็นตัวละคร SR ด้วยผมนึกว่าซึนะเป็น SSR ซิเดี๋ยวมันน่าจะมีร่างที่มันโหดกว่านี้แหละแล้วก็เลเวลเนี่ยสามารถอัพได้ด้วยของที่เราได้ drop มาจากในด่านเลเวลตัวละครจะไม่สามารถเยอะกว่าเลเวลของ ID เราได้นะไหนถ้าเป็นตัวนี้ล่ะตัวนี้น่าจะอัพได้นี่ไงสามารถอัพได้นะฮะอะไรประมาณนี้แล้วก็วิธีการอัพดาวตัวละครเนี่ยก็คือเราจะต้องสุ่มตัวละครได้จิ๊กซอว์มาจนครบเนี่ยไอจิ๊กซอว์ตรงเนี้ยทุกคนจนครบก่อนเราถึงจะสามารถอัพดาวได้แล้วก็ในมุมซ้ายล่างเนี่ยการ์ดเสริมพลังการ์ดเสริมพลังก็คือคล้ายๆกับระบบ rune อ่ะเดี๋ยวผมลองเข้าอีกตัวละครหนึ่งแล้วกันจะได้ดูง่ายๆมันจะเห็นได้ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันจะมีเลข number ของมันอยู่เห็นป่ะเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5แล้วก็เบอร์6การ์ดมันก็จะมีเบอร์ตามเลขอยู่พอเรากดติดตั้งไปมันก็จะไปใส่ตรงเบอร์3การ์ดเบอร์3ใส่ช่องเบอร์3การ์ดเบอร์5ก็จะใส่ช่องเบอร์5อะไรประมาณนี้นะฮะการ์ดแต่ละใบมันก็จะมีความสามารถของมันอยู่บางใบบวกเลือดบางใบบวกพลังโจมตีนะฮะบางการ์ดถ้าใส่เป็นเซต2ชิ้นก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นใส่4ชิ้นก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้เราก็สามารถไปดูกันได้แต่ตัวหนังสือโคตรเล็กเลยทุกคนเกมนี้นะแล้วก็อาวุธกล่องพวกนี้เราจะได้จากการสุ่มกาชาด้วยไอ้พวกนี้ก็จะเป็นพวกของเสริมอ่ะเมื่อกี้ที่ผมสามารถ heal ได้ในด่านเนี่ยก็เพราะว่าไอ้ของเสริมอันนี้แหละของเสริมก็สามารถอัพดาวได้นะฮะเปิดกาชาเดี๋ยวก็จะได้มาแล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้ก็คือ NPC ครับผมโดย NPC พวกนี้มันจะมาบวกพวกค่า stat ต่างๆให้กับเราค่า skill ต่างๆให้กับเราโดยเราจะสามารถอัพเลเวลของ NPC ได้ด้วยการส่งของขวัญให้มันของขวัญเนี่ยเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะให้มาเรื่อยๆนี่กดอัพไปอะไรประมาณนี้นะฮะอัพขั้นไปใช้ 20,000 โอเคมันก็จะได้ skill level สูงขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยพอลุงเลเวลตันปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะปลดไปตัวละคร NPC ต่อไปนะฮะเนี่ยตัวละครมีโคตรเยอะทุกคนคือ Reborn ผมก็ไม่ได้แบบอ่านไปไกลมากเท่าไหร่นะเลยไม่ค่อยรู้จักตัวละครอะไรเท่าไหร่ถ้าใครแบบเป็นแฟน Reborn เนี่ยผมว่าน่าจะตื่นเต้นเลยล่ะแล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆมันก็จะมีพวกอาวุธชุดกงชุดเกราะอะไรให้ใส่อยู่นะฮะนี่รองเท้าแตะสีม่วงใส่ไป สามารถอัปเกรดอุปกรณ์ได้ สามารถย่อยอุปกรณ์ได้ แล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นพวก item เนอะไม่ต้องเข้าไปดูหรอก แล้วก็พวกบ้านในระบบบ้านเนี่ยก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องของตัวละครนั้นๆนะฮะเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูได้ มันก็จะมีพวกเนื้อเรื่องให้เราเสพอยู่ นี่เราสามารถเข้าไปดูได้เลย แล้วเนื้อเรื่องทุกคนเราสามารถเลือก route ได้ด้วยนะ ทุกการตอบคำถามของเราอ่ะจะพาไปสู่ route หนึ่งเนี่ยมี route โคตรเยอะเลย อะไรประมาณนี้ โอ้โหหลังๆแม่งมี4 route เลยอะไรประมาณนี้ก็น่าสนใจดีนะฮะสำหรับใครที่แบบเป็นแฟน Reborn เนี่ยผมว่าน่าจะดูเพลินๆเล่นสนุกๆเลยล่ะ quest รายวันตัวละครก็อย่าลืมมาทำกันด้วย แล้วก็ไอที่ผมบอกอะสามารถบันทึกท่าไม้ตายได้ทุกคนเนี่ยเห็นปะไอท่าน้ำแข็งเมื่อกี้ไอที่มันชาร์จเป็นน้ำแข็งตีรัวๆถ้าเราไม่ชอบเสียงที่เกมมันให้มา เราสามารถบันทึกเสียงใหม่เข้าไปได้เว้ยไหนผมลองซะหน่อยกดค้างเพื่ออัดมา 3 2 1เฮ้ยพายุสลาตันโอ้โหประโยคโคตรเบียวลองดูบันทึกปุ๊บแล้วพอเราลองเล่นนะทุกคน เฮ้ยทำไมมันรีบจังวะทุกคนเสียงแม่งโคตรรีบอะ <laughs> ตามนั้นครับผม ถ้าเป็นเสียงแบบอัดตอนที่แบบไม่ได้อัดคลิปแบบเสียงมันโอเคอยู่นะอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็สามารถอยากเบียวเบียวได้เลยเต็มที่นะฮะ โอเคคร่าวๆระบบต่างๆ ผมว่าน่าจะครบแล้วนะฮะ ส่วนอื่นๆก็เป็นพวกกิจกรรมต่างๆ จดหมาย achievement mission ต่างๆนะฮะมาก่อนจบคลิปไปที่สุ่มกันเลยดีกว่า มันจะมีสุ่มทีละ1ครั้งแล้วก็สุ่มทีละ10ครั้งนะผม แล้วก็มีแต้มกันเกลือด้วย ก็คือสุ่มครบ50 ครั้งเนี่ย ถ้ายังไม่ได้ SSR เนี่ย มันก็จะการันตี SSR ให้ ไหนมี rate กาชาไหมดูของรางวัลสิ อ๋อ เหมือนจะไม่มี rate โชว์ให้ดูนะ อ๋อ ตัวละคร SSR นี่ไงซึนะร่างขรึมภาคอนาคต โอ้ผมยังดูไม่ถึงภาคอนาคตเลยว่ะฮิบาริเคียวยะนะฮะ เรียกได้ว่าเป็น husbando ของเราหมู่สาวๆ โอเค ผมอยากได้ตัวเนี้ยทุกคน ไอโหมดโดยเรื่องมันให้เราลองใช้ตัวละครนี้ด้วยนะ แม่งโคตรเก่งอะแล้วก็จริงๆผมไปซื้อของก่อนดีกว่า เข้าที่ร้านค้าใช่ไหม แล้วก็ช่วง closed beta ทุกคนเกมมันแจกของมาโคตรเยอะ เนี่ยมันแจกหอยสังมาตั้ง 400 หอยสังเดี๋ยวเราเอามาซื้อนี้เลยดีกว่า นี่ได้การ์ดสุ่มมาอีก 20 ซื้อให้หมดเลย เหมาทุกแพ็คไปเลยแล้วกันนะ เหลือ 200 ก็หอยสังแล้ว ซื้อให้หมด อันไหนได้ใบสุ่มซื้อให้หมดนะฮะ เหลือ 176 หอยสัง นี่นี่นี่อันนี้ก็ได้ 176 ไอแพ็คนี้ได้อีก 15 ใบสุ่มซื้อเลยนะฮะ แล้วก็อีก 5 ใบสุ่ม โอเค เรียบร้อย หอยสังเราหมดแล้ว แล้วก็ไปที่สุ่ม โอเค แล้วมีทั้งหมด 78 ตั๋วนั่นเองนะฮะ มา 3 2 1 ไปเลย 10 ครั้ง อุ้ยไอ้นี่คืออะไรทุกคน ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนเครื่องจักรกลอะไรสักอย่าง เฮ้ย สามารถดูได้ป่ะว่าเราจะได้ตัว SSR หรือเปล่า ได้เศษรัวๆเลยวะเฮ้ย อันนี้คือได้แบบเป็นตัวละครเลยป่ะใช่ไหมน้องนะฮะ อ๋อ ตัวละคร SR ไปต่อ อุ้ยซึนะภาคอนาคตไม่ภาคปกตินี่ว่ะไม่เงย <laughs> ยังไม่ได้ นี่ไงอุปกรณ์ทุกคน โอ้ได้เศษรัวๆเลยอะอยากได้ตัวละครนะเพื่อน โอ้โห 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 rate กาชามันเป็นยังไงวะเนี่ย ผมเริ่มอยากรู้แล้วสิ รอบนี้เราได้ตัวละครแค่ตัวเดียวนะฮะ แถมตัว SR ซะด้วย อ๋อ นี่ไง อัตราการได้ตัว SR คือ 9% ตัวระดับ rare สุดก็คือ SSR เนี่ย 0.8% เย็ดเค ถ้าได้นี่คือโคตรโชคดีเลยสินะ ไหนดูสิ รอบที่แล้วผมจำได้แล้ว รอบนี้จะเหมือนรอบที่แล้วป่ะ รอบนี้ไม่มีแสงสีม่วง เอ้ย มีอยู่ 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 รอบนี้มีแสงสีม่วงด้วย ไม่ได้ตัวละครเลยเหรอ ถามจริง <laughs> ถามจริงเพื่อน ไม่มีตัวละครเลยเหรอ โอ้โห เอ้ย มาแล้วตัวละครระดับอะไรอ่ะ เอ้ย ไอตัวนี้ผมมีแล้วนี่หว่า แม่งเอ้ย กูว่าแล้ว ไอตัวที่เราใช้เมื่อกี้แหละ โอเค มา ไปต่อ ไปเรื่อยๆเลยทุกคน ช่วยๆกันสังเกตด้วยนะ เอ้ย ไอตัวเลขนั้นจะบอกอะไรเราได้ปะรอบนี้ฟ้าสีม่วงเหมือนเดิม หรือว่ามันบอกอะไรเราไม่ได้วะไอจักรกลเมื่อกี้เนอะ ทุกคนช่วยกันดูนะ ผมจะได้
俺は絶対にみんなを守る。
หุย หุยหุยหุยโอ้แม่งเอ้ย SR โอ้โห ผมก็นึกว่าผมได้ซื้อนาภาคอนาคตซะอีกไอ้บ้าเอ้ย ซื้อหน้าภาคแบบยังเป็นลูกกระจอกอยู่ ตอนที่ผมอ่านอะ Reborn ช่วงแรกๆมันเหมือนคล้ายๆการ์ตูนแก๊กอะซื้อน้ามันยังแบบแปลงร่างทียังใส่บ็อกเซอร์อยู่เลยอะไม่เงยนี่นี่นี่รอบนี้ 400,000 500,000ตัวเลขเกี่ยวปะทุกคนว่าตัวเลขเกี่ยวไหม
10 年前の自分が世話になった。
เฮ้ย ทุกคนใช่ไหมใช่เธอโอ้ย SR ผมนึกว่า SSR
10 年前の。
เฮ้ย ทุกคน
เห็นมีแบบเอฟเฟกต์ตอนตัวละครเดินมา อ๋อแสดงว่าตัวเลขแน่ๆเลยทุกคนผมว่าตัวเลขนะ รอบเมื่อกี้ตัวเลขมันขึ้นไป 400,000 กว่าๆเลยอ่ะอุ้ย2ตัวอันนี้น่าจะ SR นะเบลเฟกอน ไอตัววัวเมื่อกี้ผมจำได้ว่าจริงๆมันมีร่างตัวเล็กๆของมันด้วยนี่ใช่ไหมสมัยผมอ่านเดี๋ยวต้องไปรื้อมาอ่านอีกรอบแล้ววะ เนี่ยไอตัวเนี้ยผมจำได้ว่าจริงๆมันมีแบบเป็นลูกวัวตัวเล็กๆด้วยแลมโบ้โอเคไปเรื่อยๆครับผมหุ้ย เป็นล้านแล้วไหมเนี่ย หุยหุยหุยทุกคน อะไรเนี่ยอะไรกันอะไรกันครับเนี่ยแสดงว่าได้ SR ใช่ป่ะทุกคน ใช่ไหม ใช่ไหม เป็นลางบอกเหตุแบบเมื่อกี้ รอดูได้เลยทุกคน รอดูแอนิเมชันการเปิดตัวของตัวละคร SSR ได้เลยรอบนี้ผมค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งเลยล่ะ ยังไงสิ เฮ้ยจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วนะไอ้สองยังไม่มาอีกเหรอ ยังไม่มาอีกเหรอหุยหุยมาแล้ว โอ้โหแม่งเป็นโค้ด beta ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ยคีบารีเคียวยาทุกคนได้แล้วโอ้โหแม่งเอ้ยทำไมกูไปสุ่มเกมอื่นเกมที่เล่นเป็นหลักเนี่ย Summoner War หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยทำไมสุ่มไม่ได้อย่างงี้บ้างวะโอกาสออก 0.8% แล้วได้ตัวที่อยากเล่นด้วยที่จะไปเปิด Summoner War ก็เหมือนได้ออมืดอะ แม่งเอ้ยโอ้แล้วนี่มันเป็นโค้ด beta ด้วยไงทุกคนประเด็นอะให้ตายเถอะยังไงสิยังไงสิ ได้อีกปะเนี่ย โอ้โหน่าจะไม่ได้แล้วนะทรงนี้น่าจะไม่ได้แล้ว โอ้ยได้ตัวซ้ำ โอเคไปเรื่อยๆ เรียบร้อยยังไงสิ ถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวผมกดข้ามเลยแล้วกันนะทุกคน ซึ่งรอบนี้น่าจะไม่มีอะไรวะ ใช่ไหม เฮ้ยได้ซึนะมาอีกตัวซึนะ ร่างบ็อกเซอร์ <laughs> บ้าเอ้ยโอเคครับผมไหนมาดูตัวละครที่เราได้มาสินี่ทุกคน SSR คิบาริเคียวยะนี่อะไรประมาณนี้นะฮะส่วนมากสาวๆที่อ่านไอ้ Reborn อ่ะจะชอบตัวละครนี้กันนะฮะนี่ตั้งเป็นหน้าปกเลยทุกคนเอามายืนอยู่หน้าไอ้นี้เลยโอเคก็คร่าวๆราวๆประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับเกม Hitborn Reman Hitborn Reman อะไรแหละ Hitman Reborn สำหรับใครที่อยากลองโหลดมาเล่นเนี่ยตอนนี้เกมมันเป็น closed beta อยู่นะผมแต่ว่าก็ลองโหลดมาลองดูก่อนก็ได้ว่าชอบหรือเปล่าตอน Open เนี่ยจะได้ใส่สุดจัดเต็มนั่นเองนะฮะก็หวังว่าทุกคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยจะได้เห็น gameplay คร่าวๆนะผมได้ลุ้นสนุกสนุกไปตอนเปิดกาชาเนอะยังไงก็ถ้าใครชอบฝากกดถูกใจครับผมแล้วก็ subscribe channel ของ ohbigz กันด้วยละกันนะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปรีวิวเกมแบบนี้ต่อๆไปคลิปนี้ผม ohbigz ขอตัวลากันไปก่อนไงก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปลงบ๊ายบาย peace